พี่น้องเอ๋ย ไผว่าปาปากเศร้า เศร้าเด้ออย่าฟ้าวว่า พระธาตุมหาไชยยังโจโก ธงปาปากเขียวเจินเทิน งานแต่งไทยแสนม่วนล้น มันสิเศร้าบ่อนจั่งใด ไผว่าปาปากฮ้าง จิจูงแขนเจ้ามาเบิ่ง คนยังแตกอยู่จนจน มันสิฮ้างบ่อนจั่งใด
โรงเรียนปลาปากวิทยา ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หมู่ สอง ตำบลปลาปาก อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม เปิดทำการสอนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีห้องเรียนพิเศษ อี ไอ เอส และหลักสูตรทวีศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคนครพนม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักเรียนจำนวน เก้าร้อยเก้า คน อัตราเฉลี่ยต่อห้อง สามสิบสาม คน แผนการจัดชั้นเรียนเต็มรูปแบบที่กำหนดไว้ มี สามสิบ ห้อง มีบุคลากรจำนวน ห้าสิบสี่ คน ผู้บริหาร สาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ สาม คน อัตราจ้าง แปด คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูชาวต่างชาติ สาม คน และนักการภารโรง สี่ คน มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าสิบแปด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา เป็นที่ดินของโรงเรียน ผู้บริหารประกอบด้วย หนึ่ง นายสุรพลมีหนองว่า ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นายเทิดเทพบาท รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มงานบริหารวิชาการ สาม นายชัยรัตน์กำลังหาร รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป จัดโครงสร้างการบริหารออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป สอง กลุ่มงานบริหารวิชาการ สาม กลุ่มงานบริหารงบประมาณ สี่ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล ปรัชญาโรงเรียน ขันติธีรสาลังกาโล ความอดทนเป็นสมบัติของนักปราชญ์ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำกีฬา สีประจำโรงเรียน ชมพู เหลือง สีชมพูหมายถึง สีแห่งความรัก ความสามัคคี รักใคร่ ผูกพัน สีเหลือง หมายถึง สีแห่งผ้ากาสาวพัสตร์ในพระพุทธศาสนา และความเจริญรุ่งเรือง อักษรย่อ ป ว ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นไทร ตราประจำโรงเรียน รูปพระธาตุมหาชัย มีดอกบัวสี่ดอกล้อมรอบ พระธาตุมหาชัย หมายถึง ปูชนียสถานทางพระพุทธศาสนา ที่ชาวอำเภอปลาปากเคารพนับถือ ตั้งอยู่ที่บ้านมหาชัย ตำบลมหาชัย อำเภอปลาปาก ห่างจากโรงเรียนระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร ดอกบัว หมายถึง ความเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น และความอ่อนน้อมถ่อมตน
โรงเรียนปลาปากวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ได้รับการคัดเลือกจากต้นสังกัด ให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนนำร่องในการขับเคลื่อนนโยบาย ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ซึ่งเป็นการปรับลดเวลาเรียนให้น้อยลง แต่ไม่กระทบเนื้อหาหลักที่นักเรียนควรเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ให้ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพื่อเพิ่มพูนทักษะการคิดวิเคราะห์ ความมีน้ำใจต่อกัน การทำงานเป็นทีม กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ค้นหาศักยภาพและความชอบของตนเอง โรงเรียนปลาปากวิทยาได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ดังนี้ หนึ่ง จัดอบรมประชุมวางแผนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สอง โรงเรียนได้มีการปรับโครงสร้างเวลาเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ให้มีความเหมาะสมต่อการจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สาม โรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่หลากหลาย ดังนี้ หมวดที่หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ หมวดที่สอง สร้างเสริมสมรรถนะการเรียนรู้ บูรณาการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด วิทยาศาสตร์อย่างง่าย เอ แมท English Puzzle หมวดที่สาม สร้างเสริมคุณลักษณะและค่านิยม พ่อครูแม่ครูพาลูกนักเรียนเข้าวัด วัฒนธรรมจีน สุขลักษณะเพื่อสิ่งแวดล้อม ศิลปะสร้างสรรค์ กีตาร์พาเพลิน หมวดที่ สี่ สร้างเสริมทักษะการทำงานการดำรงชีพทักษะชีวิต ทักษะดนตรี ศิลปะดนตรีสุนทรีผ่อนคลาย สนุกกับวิทยาศาสตร์ นวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ เย็บปักถักร้อย ฟุตซอล วอลเลย์บอล และการจัดกิจกรรมในรูปแบบ บูรณาการการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่กิจกรรมทำประดิษฐ์ดอกไม้จากกระดาษย่นกันนะคะ เราจะเข้าไปถามความรู้สึกความคิดเห็นของน้องๆและคุณครูผู้สอนกันนะคะว่ารู้สึกอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
หน้ากระดาษย่นหน้าเดียวนะหรือพวกริบบิ้นอะไรพวกนี้มาจากทำดอกไม้ นะเพราะว่ามันจะได้เป็นการประหยัด
ตอนนี้
ไม่สิ้นเปลืองมาก
คุณครูกำลังสอนเด็กนักเรียนอยู่นะคะ
นะซึ่ง
เราจะมาถามความเห็นของคุณครูกันก่อนค่ะ
อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเรียน
ครูคะขออนุญาตสักครู่นะคะ อยากทราบว่าคุณครูรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้สอนกิจกรรมนี้นะคะ
อ๋อครูรู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าในสมัยเด็กก็ได้เรียนเกี่ยวกับการจัดดอกไม้ด้วยกระดาษ นะคะพอมันมีเวลาการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็ จะได้ใช้ทักษะหรือว่าจะได้ใช้ประสบการณ์ที่เคยร่ำเรียนมาแต่สมัยเด็กนี้ได้มาให้ความรู้เด็กมาสอนเด็กให้เกิดทักษะแล้วก็โยงไปสู่การนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในท้องถิ่นของเราได้ช่วยวัดช่วยชุมชนอะไรพวกนี้ตกแต่งสถานที่ของวัดนะหรือว่าในงานศพงานแต่งงานอะไรบางครั้งเราไม่สามารถที่จะหาดอกไม้สดได้เราก็จะประยุกต์ดอกไม้พวกนี้ไปใช้ตกแต่งได้ซึ่งมันก็ จะเป็นการเพิ่มทักษะให้กับเด็กนักเรียนของเราด้วย แล้วก็ได้ช่วยชุมชนช่วยสังคมได้อีกส่วนหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากครูดีใจมากนะคะที่ จะได้ใช้ ทักษะวิชาชีพพวกนี้ได้ได้ช่วยเด็กนักเรียนอยากให้เขาเป็นได้อนุรักษ์ในสิ่งเก่าๆไว้ ไม่ใช่ว่าจะใช้แต่ดอกไม้สดอย่างเดียวนะคะ
ครูคะอยากทราบว่าอย่างดอกกุหลาบดอกเนี้ยใช้เวลาประมาณกี่วันคะในการทำ
สองนาทีค่ะ ดอกกุหลาบแบบนี้ก็ใช้เวลาสองนาทีนะแต่ว่ากว่าเราจะฝึกเด็กได้ก็ ต้อง ประมาณยี่สิบ หรือว่าหนึ่งวันเด็กจึงจะสามารถทำได้ นะแบบนี้ บางครั้งก็ทำได้ก็ไม่ไม่สู้ต้นแบบแบบนี้หรือไม่ก็บางคนก็สามารถที่จะทำได้ได้สวย เหมือนกับที่ครูสอนก็มีนะอย่างเช่น ชุดนี้ก็จะเป็นของเด็กนักเรียน นะที่ทำงานมาส่งนะหลายคนก็ยังไม่ส่งก็จะ ทำให้ทำส่งในวันต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นชุดที่ เด็กนักเรียนทำส่งไว้นะคะก็ฝีมือใช้ได้ทีเดียวนะคะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเราจะไปถามความเห็นของน้องๆนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่ได้เรียนกิจกรรมนี้กันนะคะไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับนักเรียนที่ได้เรียนกิจกรรมทำดอกไม้จากกระดาษย่นนะคะ เราจะมาถามความรู้สึกของเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรเหรอคะ
สวัส สวัสดีค่ะ ชื่อน้องพึ่งค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ทำดอกเบญจมาศอยู่ค่ะ
คาดว่าอีกนานไหมคะกว่าจะเสร็จ
ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะคะว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน แต่สำหรับน้องก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ
อ๋อค่ะ ไม่ทราบว่าเมื่อทำเสร็จแล้วน้องจะเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้างคะ
ก็จะนำไปต่อยอดนะคะนำไปขายแล้วก็เอาไปให้พ่อแม่ใช้เป็นเครื่องประดับตกแต่งอยู่ในบ้านนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องคะคือว่าอยากทราบว่าทำไมน้องถึงเลือกเข้ากิจกรรมนี้เหรอคะ
ค่ะ แม่หนูนะคะก็เป็นคนที่หลับยากนะคะ พอหนูได้ลองนวดให้นะคะ แม่ก็แบบรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแล้วก็หลับง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ รับทราบ
ครับและตอนนี้เราก็จะมาถามน้องๆเกี่ยวกับความรู้สึก
อ่า
ทำไมถึงเลือกกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ล่ะครับ
มีความชื่นชอบครับกับอ่าวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งผมก็ชอบวิทยาศาสตร์มากครับ
แล้ววันนี้เรียนเรื่องอะไรครับ
เรียนเรื่องอ่าฟิสิกส์อย่างง่ายครับ เกี่ยวกับไฟฟ้าครับอ่าการใช้ไฟฟ้าในชีวิตประจำวันครับ ก็จะเป็นอ่า การใช้ไฟฟ้าแบบว่า ประหยัดไฟอะไรประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจะมาแนะนำกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียนปลาปากวิทยา ชื่อกิจกรรมการทำข้าวเกรียบโดยเพื่อนของน้องๆชั้นม สาม นะคะ ไปดูกันเลย แล้วกิจกรรมนี้แตกต่างจากการเรียนในชั้นเรียนยังไงบ้างคะ
ก็คือได้ทำจริงค่ะ และก็ไม่รู้ว่าข้าวเกรียบเนี่ยเขาทำกันยังไง ก็ต้องได้มาลองทำค่ะ
แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
ก็คือนำไปทำที่บ้านแล้วก็สร้างรายได้ให้ตัวเองได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เขา
พี่คะกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำกระถางค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่วางสำหรับเอ่อเครื่องแกะสลักนะคะ
แล้วมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ขั้นตอนแรกก็ผสมปูนนะคะ แล้วก็ตัดโฟมค่ะ ให้เป็นวงกลม จากนั้นก็ทำเป็นวงกลมแล้วก็ใช้มีดแกะสลักดังรูปอะค่ะ
แล้วมีแล้วการทำกิจกรรมนี้มีความแตกต่างจากการเรียนในชั้นเรียนยังไงบ้างคะ
ก็ได้ลงมือทำเองอะ
แล้วสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันยังไงบ้างคะ
สามารถทำขายได้ค่ะ
อ๋อค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ห้องตะเพียนทองนะคะ มาดูกิจกรรม Dramatic Art ศาสตร์นาฏศิลป์งั้นเราไปกันเลยนี้คะ
สำหรับความรู้สึกนะครับก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่เราสองคนได้เอ่อเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ทางด้านนี้ให้กับนักเรียนนะครับ เพราะว่าความรู้ทางด้านนี้เริ่มจะหมดไปแล้วในสังคมไทยของเรานะครับ แล้วครูก็มีความภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นและประจำชาติของเรานะครับ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันแล้วนะคะ ก็เป็นลูกหลานของคนอำเภอปะปากนะคะ ซึ่งรำสีโคตบูรนี้นะคะ ก็เป็นอัตลักษณ์ประจำอำเภอปะปากอยู่แล้วนะคะ ก็ภูมิใจค่ะที่ได้ถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นให้กับรุ่นน้องในโรงเรียนปะปากวิทยาค่ะ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมประจำท้องถิ่นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
พี่มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าโครงการนี้
อ๋อก่อนอื่นนะคะ โครงการนี้เป็นสิ่งที่หนูชอบและรักในเอกลักษณ์ในวัฒนธรรมไทยค่ะ แล้วก่อนอื่นนะคะ คือการรำนี้เราสามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ค่ะ หนูเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ หนูก็รักในความเป็นไทยค่ะ หนูจึงเลือกในการกิจกรรมนี้ในการเรียนการสอนค่ะ
ฝนตกมา มีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือทายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินทายนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสุง ตุงลุงตุงอะไรนะแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานนอ บ้านของเฮา